บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ หลังจากที่มาจากรับประทานอาหารเที่ยงนะครับผม ก็ขอเวลาพักคนละมุมก่อนครับผม สักครู่แล้วก็จะทำงานต่อนะครับ FC
ก็ไปเฮ็ดแล้วตอนนี้หนัง
บ่าวโซ่ขอนอนสักงีบก่อนนะครับผม เอาละครับ มีการปิดท้ายด้วยครับ แกงหอย FC
ไม่ค่อยเฮ็ดให้กิน บอกว่าบอกกินเป็นหยัง
เออ <coughs> เนี่ยพักผ่อนครับ คนละมุมครับผม คนละเจครับ FC ปอกเปื้อ ปอกเปื้อ เลือก เลือก ปอกเปลือก
ปอกเปลือก
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองใช่สีเหลืองอ่ะ
สีเลอ
สีเลอ คอเลอร์ พี่น้อง ภาษาแถวบ้านแม่มันต่อยนะครับ คอเลอร์
ผาเหลอ ผาเหลอ
มะม่วงเนี่ย มะม่วงบ่ มะม่วง โคเลย
ฮะ
โค
โคเลอโค
เออ ไอ้โคเว้ย เออ
จักโค
เออ
อยากให้เราพูดภาษา
สอนแต่อัน เออ ที่แบบไม่เพราะนะ
อ้าว มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง ข้อเหลืองล่ะ ข้อเหลือง เห็นช่างพงบอกข้อเหลือง
โอ้ แจ๋วเลยโจ้นี่
โอ้โห โจ้เสิร์ฟช่างพงครับผม
กาแฟด้วยเว้ย
ข้าวโลงบ่ ข้าวโลง เออ สีเหลือง กินมะม่วง ครับ FC เขาเรียกภาษาอะไรแม่ต่อย
ภูไทย
ภูไทยบ่
จ้ะ
ภูไทยเดิมเลยเปล่า
ภูไทยเดิมๆ เลยแหละ
โอ้
ภูไทยผะเหลอ
เออ เพอพี่เหลอ เอเตอ
เอ็ดเผอ
อยู่เสือ
ไปผะเหลอ
เออ
อยู่ซีเลอ
อยู่ซีเลอ
กินข้าวกับเผอ
กินพร้อมกับเกลือ
มีแมน
กับเกลือ
กินข้าวกับแกงหอย
เออ กับเกลือ กินข้าวกับเกลือ
ข้าวกับเกลือ
โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เกลือซะเลย
แต่ละเออน่ะนะ
เออ ค่อยละงง งงหรือโง่บ่ เงือดบ่ <laughs> อ่ะครับ ไปเรียนภาษาภูไทยนะครับ FC
โอ้ เว้าภูไทย
เออ
ไปทางใหม่
โซ่พูดภูไทยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ FC นะ กินมะเมอ
มะหมู
อย่าเหอ อย่าเหอ อย่าเหอนะ อย่าเหอ
โซ่พูดภูไทยก็
อย่าหาบ่ อ๋อ
ติดเปลอ
ไม่ อย่าหา อย่าเหอ นะครับผม โอ้ ครับ ยากครับภาษานี้ แปลยากครับ ฟังแต่ฟังง่าย แต่พูดยาก FC เออ ตอนนี้แม่มตอยกำลังกินเขือกับมะเมอนะครับผม กินข้าวบ่
มากินละแม่ เมื่อกี้นี่เว้าอิ่มอยู่เด้
อิ่ม อิ่มเหรอ
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่เหรอ
เพื่อละอิ่มเหรอ
อิ่มเหรอ
จักเหรอ เอ้า อิ่มเหรอ
อิ่มแล้ว อิ่มเหรอ
อิ่มแล้วอ่ะ
เออ เอา โอ้ มาภาษาภูไทยนะครับผม โซ่เจอภูไทยก็ปวดหัวเหมือนกันแล้วครับผม ภาษาโซ่เจอภาษาภูไทย โอ้ เอ็กกี้ใส่เข็มขัดอย่างดี FC นะ เข็มขัดอย่างดีนะครับ นี่นะครับผม แบบ ยังไม่มีรายได้ก็ธรรมดา ปลูกแบบนี้ก่อนครับ ให้ผ่านกฎยูทูบได้ตังค์ค่อยซื้อตัวดีนะ FC ตอนนี้ก็ใช้เปลือกมงเปลือกไม้ผูกไว้ก่อนนะครับผม ใบปอนะ ใช้เปลือกของปอนะครับผม
จุ่มน้ำซะก่อน ให้มันดู
อันนี้ช่างเหนอ ช่างนี้ ช่างเหนอ
ก็ช่างนี้
ช่างนี้บ่
เพื่อเราไปฮ้องช่างเหนอ <laughs> ถ้ามีได้ขายเนอ
เอาเนอ เนอ เนอคือเนื้อเนาะ
เนอก็คือเนื้อ
จะกินก้อยเนอ
อยากกินก้อยเนอ
ก้อยเนอ เออ
อยากกินก้อยเนอ
ระวังถึกเตอเอก ถึกเตอเลย ถึกเตอ เจอแล้ว ถึกเตอ
เจอ
ถึกเจอบ่ อย่ามาเหลอ นูเหอ โอ้ย พี่น้อง แม่บอกครับ นูหูเหรอ นูเหอ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผม โซ่เจอผู้ไทยครับผม จะเกิดอะไรขึ้น FC รออคุณนะกุได สวัสดีครับ